พ่อจะออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวนี้คนแปลกหน้าเยอะระวังด้วยอย่าให้ใครเข้ามานะเข้าใจเปล่า
ครับพ่อ
สนุกไหมเล่า
สนุกสิ ใครอ่ะ
เอ้ยลูกโลก ทำไร
พ่อเล่นเกมอยู่ครับพ่อ
โอ้โหเล่นเกมอีกอะ เฮ้ยเดี๋ยวพ่อจะออกไปข้างนอกนะ
ครับพ่อ
เนี่ย เดี๋ยวนี้คนแปลกหน้าเยอะนะคอเซ็นเตอร์อีกอะไรอีกไปรษณีย์ด้วย ระวังด้วยอย่าให้ใครเข้ามานะเข้าใจเปล่า
ครับพ่อ
แกฟังฉันไหมเนี่ย
ฟังครับพ่อ
ฉันพูดอะไร
ตากผ้าด้วย
<laughs> ดีมากลูก แกไม่ได้ฟังฉันเลยใช่ไหม ฟังนะ ถ้าเจอคนแปลกหน้า อย่าไปยุ่งกับมันอย่าให้มันเข้ามาเข้าใจไหม
เข้าใจครับพ่อ
นี่ไปแล้ว
เรียบเลย เสร็จแล้ว เมื่อกี้พ่อเราบอกว่าอะไรเนี่ย อ๋อตากผ้า ได้
5 minutes later.
ไม่เห็นมีผ้าเลย พ่อเราเลอะเลือนจริงเลย
<laughs> เอ้ยปิดเทอมนี่มันดีจริงๆเลยนะเนี่ย เอ้ยพ่อแม่เด็กไปทำงานก็ปล่อยให้เด็กอยู่บ้านกัน <laughs> เหมาะสำหรับมิจฉาชีพอย่างเราเลย <laughs> กดกิ่งเรียกหน่อยดีกว่า อ้าว โอ้ประตูไม่ได้ปิดซะด้วย <laughs> โอ้ยประตูก็เปิดไว้ <laughs> สนุกไหมเล่า
สนุกสิ ใครอะ
<laughs> แกจำฉันไม่ได้หรือไงอะฮะ
จะจำได้ไงอะฉันไม่รู้จักแกอะ
ฉันเป็นพี่แกยังไงล่ะ
พี่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่หรอกฉันอยู่บ้านกับพ่อแค่สองคนน่ะฉันไม่มีพี่อย่างแกออกไปเลยนะ
แกทำไมถึงจำพี่ตัวเองไม่ได้นี่ฉันอุตส่าห์ซื้อเยลลี่ลูกตามาฝากน้องชายฉันคงต้องเอาไปทิ้งซะแล้วแหละ
เฮ้ยมีลูกตาเหรอ พี่ ครับ
เด็กคนนี้นี่มันโง่จริงๆเลยเว้ย เอ้านี่ฉันเอามาฝากน้องชายฉันแกใช่น้องชายฉันหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่ของแกเลย เอ้ยน้องชายสุดที่รักของพี่
ครับพี่
พอดีพ่อเนี่ยให้พี่เนี่ยมาเอาเงินที่พ่อเก็บไว้เนี่ยครับ แต่พี่เนี่ยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เงินเหรอ ผมก็ไม่รู้อ่ะว่าพ่อเก็บเงินไว้ไหนอะพี่
โอ้ยน่าเสียดายจังเลยนะ คือพ่อจะให้พี่เนี่ยเอาตังค์เนี่ยไปซื้อเยลลี่ลูกตาให้น้องชาย
ฮะ เยลลี่ลูกตาเหรอ
โอ้
ไม่เป็นไรพี่ผมมีเงินเก็บอยู่เอาเงินผมไปก่อนก็ได้ ได้เหรอพี่นะ
ไอ้หน้าโง่
5 minutes later.
มาแล้วพี่
รวดเร็วทันใจ
พี่เงินอยู่นี่ เนี่ยคือเงินเก็บที่ผมอ่ะอมตังพ่อไว้พี่ ผมจะเอาไปใช้ตอนเปิดเทอม นี่พี่เอาไปให้หมดเลยนะ
โอ้ยพี่คงจะได้เยลลี่ลูกตาเยอะแยะเลย งั้นเดี๋ยวฉันมานะแต่ฉันไปซื้อเยลลี่ลูกตาก่อนนะร้านมันจะปิด
รีบไปรีบมานะ เฮ้ยลูกตา
<laughs> ไอ้ลูกคนรวยนี่มันหลอกง่ายจริงเว้ย อยากรู้จริงๆหน้าตาพ่อมันเป็นยังไง คงจะโง่เหมือนกันนี่แหละ
อีลูกตา องุ่นองุ่น อร่อย
เฮ้ยลูกโดเอาอะไรมาทิ้งไว้เนี่ยเล่นแล้วก็ไม่ทิ้งไว้เฮ้ยลูกโด ลูกโดเป็นไรอะ
พ่อ
นี่มันเยลลี่ลูกตาหมดอายุนะ ใครเอามาแค่กินเลยลูก
ก็พี่ชายผมอ่ะขอให้ลูกตามาให้อ่ะพ่อ
เฮ้ยพี่ชายอะไรวะ เห็นมีแต่ลูกมีแต่แกนะ
เขาบอกว่าพ่อให้มาเอาเงินไปซื้อลูกตาเพิ่มด้วยอ่ะ
แล้วแกเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
ผมก็เอาเงินที่ผมอม
อม เฮ้ยนี่แกอมตังค์ฉันกันละ
พ่อเดี๋ยว พ่อผมไปส่งโรงพยาบาลก่อนได้ไหม
ไปโรงพยาบาลลุกมา ไปโรงพยาบาล แกกลับมาจะโดนแน่